ได้รับผลกระทบโดย ในการเวนคืนที่หรือไม่ ยกตัวอย่างเช่นแถวกิโลเมตรที่3นะครับแถววัดถวิลนะฮะที่ในหน้า 27เนี่ยนะครับมีการ วางแนวเวนคืนเป็นเส้นสีม่วง ซึ่งซ้อนทับอยู่กับรูป GPS ก็จะเห็น นาแต่ละแปลงอย่างนี้เป็นต้นไม่ทราบว่า แนวเวรที่เป็น ขั้นตอนสุดท้ายหรือว่าจะมีการเคลื่อนตัวหรือเปล่าทำให้ผมจะได้รู้ว่าจะมี เป็นผลกระทบที่ได้โดนเวนคืนหรือไม่ครับอันนี้อยากถามนิดนะครับในหน้า 27
คำถามเดียวใช่ไหมครับดรฮะ ดร คำถามเดียวนะครับ
คำถามเดียวครับ
ตำแหน่งที่
เพราะว่าครั้งที่แล้วมาก็ยังไม่ได้คำตอบพอมาครั้งนี้ก็อยากเห็นว่าจะมีคำตอบไหมครับ
ชัดมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวมีการสอบถามนะครับแต่ว่าสำคัญเลยคือหลังจากนี้เนี่ย ควรจะ รู้อะไรบ้าง ในส่วนของผู้ที่รับผลกระทบนะครับเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกนำเสนอในปีนี้เวทีนี้แต่ว่ามีผู้รู้มานั่งอยู่ข้างผมดังนั้นก็ใช้โอกาสนี้นะให้ข้อมูลชี้แจงหลังจากนี้ได้เส้นชัดๆแล้วกระบวนการจะมีอะไรบ้างทางผู้ที่รับผลกระทบต้องเตรียมอะไรบ้างรายละเอียดอื่นๆควรจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเสริมจากผู้แทนกรมทางหลวงดีกว่านะครับ
ครับ ในส่วนของขั้นตอนงานออกแบบนับจาก ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับ ในการประชุมครั้งนี้ก็เป็นครั้งจริงๆคือครั้งที่3เราก็จะได้เห็นว่ารูปแบบที่เรามีการศึกษานะครับก็จะมีทั้งแนวทางแนวเส้นทางนะครับว่าแต่ก่อนเนี่ยท่านก็จะเห็นเส้นแล้วว่าเป็นเส้นจะผ่านช่วงไหนนะครับ จะรู้ว่าตรงนี้เป็นทางแยกต่างระดับยังไงแต่ยังไม่รู้ว่ารูปแบบว่าจะเป็น ออกแบบทางแยกต่างระดับเป็นยังไงบ้างหน้านี้เรายังไม่รู้แต่ณวันนี้เนี่ยเราได้แนวทางแล้วว่ารูปแบบทางแยกต่างระดับหรือว่าบริเวณที่เป็นทางตรงเนี่ย เป็นรูปแบบยังไงบ้างนะครับซึ่งถ้าเกิดดูจากแผนที่ที่ทาง ที่ปรึกษานำเสนอเนี่ยก็จะเห็นพื้นที่คร่าวๆนะครับว่า มีโอกาสจะโดนหรือว่าอาจจะได้รับผลกระทบในระดับไหนซึ่งก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ ถ้ามองตรงบริเวณที่แยกท่าไข่นะครับจะเห็นได้ว่าตรงนี้มันเป็นแยกต่างระดับจะมีการก่อสร้างสะพานทางโค้งหรือว่าเป็นเลนเร่งเลนเสริมพิเศษมากกว่ารูปแบบทั่วๆไปซึ่งได้ชี้แจงก็คือ70 เมตรตรงนี้เนี่ย หลังจากที่เราได้นำเสนอรูปแบบตรงนี้แล้วนะครับก็จะมีการออกแบบรายละเอียดเบื้องต้นก็คือเป็นเบื้องต้นก่อน เราก็จะได้เริ่มรู้ว่าแปลงที่ดินของท่าน จะโดนขนาดไหนนะครับเราก็จะมีการเอาไปตรวจสอบกับระหว่างที่ดินของกรมที่ดินซึ่งมีการประสาน